มาบูไฮ อยู่กับช่องอิงฟ้าพาแตก วันนี้พามาเอาทอง แห่งคเนศอู้สายมูนี่น่าจะชอบโดนจิตโดนใจนะจ๊ะวันนี้ทุนเริ่มต้นเนาะ สามพัน บาท ขอลองดูเชิงหน่อยว่า เป็นยังไง เป็นยังไง จังหวะการหมุนเอ้ยได้ๆเอ้ย อู้ของบูชาหลากหลายนะ ของบูชาหลากหลาย อย่างนี้ สวยมาก ห้าใบเหมือน เอ็นดูเอ็นใจนะ สัญลักษณ์วายก็เข้าดี scatter องคเนตต้องเข้า เพราะวันนี้อิงฟ้าพาเพื่อนๆมาเอาทองคเนต อืม จังหวะหมุนเมื่อกี้นี้นานนะ กรอนานนะ อืม ใกล้แหละ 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 อืม ทำมาน่ารักเชียร์ อู้ อ๋อ ฉันได้รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ห้าใบเหมือน ทุกคนดูจังหวะนี้ดิ และคือมีสัญลักษณ์วายเชื่อมแบบเนี้ย โอ้โห หมื่นเกือบแตก อีกไม่กี่ร้อย เป้าหมายคือ complete เลยหลังจากบวกรอบนี้คือ complete เลยสวยมากๆนะ ตอนนี้คือกำไรแล้ว กำไรแล้ว มาลองทำอะไรแบบ ลองดูเกมเขาไปอีกนิดนึงว่า เออ ยังจะแบบดีแบบ อย่างนี้ให้ชมแบบอย่างเงี้ยเหมือนเดิมอีกไหม เนาะ มา ลุ้นต่อ อ๋อ แก แล้วฉันเปลี่ยนไม้แบบเป็นเก้าอ่ะ ฉันเลยได้รางวัลเมกา ร้อยส ห้า อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นการลองเชิงองค์แม่คเนศจัดหนักจัดเต็ม ก็คือมาเอาทองก็คือให้ทอง สายมู สายมู วู้ สวยมาก เป็นจังหวะที่ดีอ่ะ ใครที่เดินทางมาถึงตอนนี้ ที่รู้สึกว่า ว้าว ว้าวมากสายมูนี่คือแบบพามาเอาทองก็ได้ทอง อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เจเจอิงฟ้าด้วย ถ้ามีเกมอะไรเด็ดๆ อยากให้แนะนำเหมือนที่เอาคเนศมาแนะนำเด้อ ดีอะดีดีมากดีมากดีมาก